โอเค เรามาที่แบบฝึกหัด สี่จุดแปด ข้อที่หนึ่งอยู่นะครับ ยังอยู่ข้อที่หนึ่ง จงคำนวณหาจุดเยือกแข็งของสารละลายก็เหมือนเดิมครับ แสดงว่าเราต้องหาเดลต้า ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ คูณกับ M ถูกไหม จงคำนวณหาจุดเยือกแข็งของสารละลายต่อไปนี้ คอควาย สารละลายแนฟทาลีน หนึ่ง กรัม ในคาร์บอนเตตราคลอไรด์ ยี่สิบห้า กรัม เราพิจารณาเลยครับว่าตัวไหนเป็นตัวทำละลาย ตัวไหนเป็นตัวถูกละลาย โอเค ถ้าเราดูแล้วเนี่ย แนฟทาลีนเป็นตัวถูกละลายใช่ไหมครับ ถูกละลาย ก็เขียนติดไว้นิดนึง คาร์บอนเตตราคลอไรด์เป็นตัวทำละลาย โอเค จากนั้นการที่เราจะคำนวณหาจุดเยือกแข็งของสารละลายได้เนี่ย หนึ่ง เราต้องทราบจุดเยือกแข็ง ต้องทราบจุดเยือกแข็งของตัวทำละลายก่อนนะครับ จุดเยือกแข็งของตัวทำละลาย ตัวทำละลายในที่นี้ก็คือคาร์บอนเตตราคลอไรด์เท่าไหร่ครับ จุดเยือกแข็งของมัน โอเค แล้วก็มาเปิดหนังสือของสสวทดู คาร์บอนเตตราคลอไรด์มีไหมมีไหมนี่ไง คาร์บอนเตตราคลอไรด์มีจุดเยือกแข็งเท่าไหร่ โอ้ เยอะ โอ้ ต่ำมาก ลบ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า องศาเซลเซียส นะครับ เราเขียนไปครับว่า ลบ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า องศาเซลเซียส โอเค แสดงว่าถ้าจุดเยือกแข็งของตัวทำละลาย หรือว่าคาร์บอนเตตราคลอไรด์เป็นเท่านี้ จุดเยือกแข็งของสารละลายมันต้องยิ่งต่ำกว่าใช่ไหม มันต้องต่ำลงไปอีก แสดงว่ามันต้องติดลบ ลบ ลบไปอีกนะครับ โอเค แสดงว่าเราจะต้องเอาลบ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า องศาเซลเซียสเนี่ยลบด้วยเดลต้า ที เอฟ ที่เราหาได้ แสดงว่าเราหาเดลต้า ที เอฟ นะครับ หาเดลต้า ที เอฟ อ่ะ ครูก็เริ่มทำเลยครับว่าเดลต้า ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ คูณกับ M อ่า ตรงนี้ก็เป็นเดลต้า ที เอฟ ปกติ เค เอฟ K ครูบอกเลยว่ามันจะต้องเป็นค่า K ของตัวทำละลายเท่านั้น ตัวทำละลายที่นี้ก็คือคาร์บอนเตตราคลอไรด์ก็มาดูใหม่ครับ ดูใหม่ ดูใหม่ อ่า คาร์บอนเตตราคลอไรด์มีค่า เค เอฟ เท่าไหร่ คำตอบคือ สองจุดเก้าแปด นะครับ สองจุดเก้าแปด สองจุดเก้าแปด หน่วยเป็นองศาเซลเซียสต่อโมลแล้ว ทีนี้อีกตัวหนึ่ง M M ก็คือความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยโมลแล้ว อ่า แสดงว่าข้อนี้เนี่ยเราติดตรงนี้ครับว่าเราต้องหาความเข้มข้นของสารละลายแนฟทาลีนในคาร์บอนเตตราคลอไรด์ให้อยู่ในหน่วยของโมลแล้วให้ได้ นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ ถ้าใครจำไม่ได้เนี่ยต้องกลับไปทบทวนด่วนเลยนะ ความเข้มข้นในหน่วยโมลแล้ว หรือว่า M เล็กนะครับ ก็จะต้องเป็นโมลต่อกิโลกรัม จะต้องเป็นโมลต่อกิโลกรัมนะครับ โมลเนี่ยจะต้องเป็นโมลของตัวถูกละลาย โอเคนะ กิโลกรัมจะต้องเป็นกิโลกรัมของตัวทำละลาย แสดงว่าตัวถูกละลายมีหน่วยเป็นโมลใช่ไหม แต่ตัวถูกละลายในที่นี้เขาให้หน่วยมาเป็นกรัม เราต้องเปลี่ยนเป็นโมลก่อนนะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นโมลก่อน โอเค งั้นครูจะเว้นที่ว่างไว้ตรงนี้ไว้ตอบนะครับ เรามาทดตรงนี้ เราจะหาแนฟทาลีนให้เป็นโมลเนี่ย เราต้องทราบมวลโมเลกุลก่อนถูกไหม ก็แนฟทาลีนเนี่ย ซี สิบ อ่า เอช แปด เท่ากับมวลโมเลกุลนะ มวลโมเลกุลของแนฟทาลีนก็คาร์บอน สิบสอง ใช่ไหมครับ มีอยู่ สิบ อะตอมก็คูณ สิบ บวกกับไฮโดรเจนหนัก หนึ่ง มีไฮโดรเจนอยู่ แปด อะตอมก็คูณ แปด ได้เท่าไหร่ครับ สิบสอง คูณ สิบ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกกับ แปด ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กรัมต่อโมล โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วนักเรียนต้องแม่นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กรัมคิดเป็น หนึ่ง โมล ถ้า หนึ่ง กรัมคิดเป็นเท่าไหร่ โอเค ครูเขียนเลยนะ สี่สิบ เอช แปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กรัม คิดเป็น หนึ่ง โมล แล้วถ้าแนฟทาลีน สี่สิบ เอช แปด หนึ่ง กรัม จะคิดเป็น แล้วก็เอา หนึ่ง โมล คูณกับ หนึ่ง กรัม หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กรัมนั่นเอง นักเรียนสังเกตไหมครับ กรัมตัดกรัมก็จะได้โมลตามที่เราต้องการ อ่ะ คิดเลยครับว่า หนึ่ง หาร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยได้เท่าไหร่ คำตอบก็คือ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบสามโมล โอเคนะ เราได้โมลแล้ว เห็นไหม เราได้โมลแล้ว ต่อไปเราต้องหากิโลกรัมของตัวทำละลาย ก็เทียบเลยใช่ไหม เทียบเลยว่าในตัวทำละลายคาร์บอนเตตราคลอไรด์ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ในตัวทำละลายคาร์บอนเตตราคลอไรด์ก็เป็น ซี ซี แอล สี่ โจทย์ให้มากี่กรัมครับ ยี่สิบห้ากรัมใช่ไหม ยี่สิบห้ากรัม มีแนฟทาลีน หรือว่า ซี สิบ ใช่ไหม ซี สิบ เอช แปด อยู่กี่โมล อ่ะ แล้วก็เขียนไปที่เราได้เมื่อกี้ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบสามโมล แต่เราต้องเทียบให้เป็นกิโลกรัมถูกไหมครับ โอเค เราก็เทียบครับว่าถ้า C C L C หรือว่าคาร์บอนเตตราคลอไรด์ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน กรัมตรงนี้ก็เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองถูกไหมครับ อ่า ก็จะมี C สิบ เอช แปด อยู่เท่าไหร่ อันนี้ก็เขียนปกติเลยนะครับ นักเรียนลองจิ้มเครื่องคิดเลขดูว่าได้เท่าไหร่ นี้คูณ หนึ่งพัน หาร ยี่สิบห้า กรัม อ่า ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ คูณ หนึ่งพัน หาร ยี่สิบห้า คำตอบก็คือ ศูนย์จุดสามหนึ่งสองห้า นะครับ ศูนย์จุดสามหนึ่งสองห้า ศูนย์จุดสามหนึ่งสองห้า โมลต่อกิโลกรัม หรือว่า ศูนย์จุดสามหนึ่งสองห้า M เล็กนั่นเอง ทีนี้ครูก็มาแทนตรงนี้เลยใช่ไหม เราหา M ได้แล้วก็มาแทนตรงนี้เลย ครูแทนนะครับ ศูนย์จุดสามหนึ่งสองห้า M เล็ก อ่า โมลแล้ว ตัดโมลแล้ว เราก็จะได้ครับว่า เดลต้า ที เอฟ เท่ากับเท่าไหร่ ครูก็เอา สองจุดเก้าแปด คูณ ศูนย์จุดสามหนึ่งสองห้า คำตอบก็คือ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม องศาเซลเซียส ศูนย์จุดเก้าสาม องศาเซลเซียส ทีนี้เห็นไหมครับว่าเริ่มต้นเนี่ยครูบอกว่า ถ้าเขาให้หาจุดเยือกแข็งของสารละลายเนี่ยมันจะต้องต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของตัวทำละลายถูกไหม ก็ต้องเอาลบ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า มาลบกับเดลต้า ที เอฟ ครูเขียนโยงลงมาข้างล่างนะครับ เขียนโยงลงมาข้างล่าง แสดงว่าดังนั้น อ่ะ ปากกาไม่ติด ดังนั้น จุดเยือกแข็งของสารละลาย เท่ากับลบ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า องศาเซลเซียส ลบกับเดลต้า ที เอฟ ถูกไหมครับ ครูก็แทนค่าไป ลบ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า องศาเซลเซียส ลบด้วย ศูนย์จุดเก้าสาม องศาเซลเซียส ว่าได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า บวกกับ ศูนย์จุดเก้ เก้าสาม คำตอบก็คือ ลบยี่สิบสามจุดเก้าสอง องศาเซลเซียส โอเค คำตอบที่ได้ก็คือลบยี่สิบสามจุดเก้าสอง องศาเซลเซียส แต่ว่าตัวเลขข้างหลังเนี่ยครูไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะคลาดเคลื่อนได้นิดนึงนะ เพราะว่าเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์เราอาจจะมี การใช้ตำแหน่งจุดทศนิยมที่ไม่เหมือนกับครู ตรงนี้ก็อาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ แต่โดยรวมแล้วมันจะต้องติดลบ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนั่นเอง โอเคครับ